อยากเป็นคนดังแต่ได้เลย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเปรมหนุ่มนานครพนมกับผม เอ่อมื้อนี้หลังจากที่กลับมาแต่ลาวนะครับก็บ่ค่อยได้ไปลาวมีแต่ขี่รถเนาะบ่ได้ออกกำลังกายครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวสิมาเกาะสนิมนะครับ ออกกำลังกายจักหน่อยนะครับ มาพร้อมนักกีฬาแบบอบตนะครับ ครับ อันนี้ เคยลาวนะ <laughs> อยู่ ทีมงานนะครับมีเสียบาทนะครับ ทีมงานของเขามานะครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้มีไผมาตอนนี้ มีแต่ มีแต่ซุมเฮามาเองนะครับ บ่รู้ว่าสิมีคนมาให้เตะนำหรือบ่นะครับ เพราะแต่มันช่วงนี้มันช่วงเกี่ยวข้าวนำนะครับ เกี่ยวข้าวบางคนก็ยากนะครับก็ ทีมที่มาเตะก็สิน้อยๆแน่นะครับ
ที่บ่มีเวียกบ่พี่
เออก็สิมีแต่ซุมบ่มีเวียกนะครับ มาเตะซุมมีเวียกก็สิไปไปเฮ็ดเวียกเบิดนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะห้าโมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวมาโชว์สเต็ปจักหน่อยครับซิงๆออกมาหน่อยหน่วยหนึง ฮะ มา เฮ้ย ป้าบอกว่า ผมผมจับกล้องให้แหน่ เดี๋ยวโชว์สเต็ปก่อน ผม เอามาจับกล้องให้อ้ายก่อนนะ เดี๋ยวมาโชว์สเต็ปซะก่อนนะครับ
เอาเดี๋ยวให้ไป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  เย็นเย็นเย็น
โอ้โหย บ่เข่าครับ เกือบเข่านะครับ เขาเปลือกตัวนี้ อันนี้เบาโอมนะครับอุ้ย โอ้สิ่งนี้มาแล้ว โอ้โห โดดมาเป็นกบโดดฟังนะครับ นี่ โอ้โห เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งสิยิงไงเบิ้งนี่ยิงบ่เป็นนะ
แห้งติกแห้งติก
แข้งติกนะครับ
แข่งเตะกันเนี่ย บอลนะคอบอลนะ
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็มีแต่ทีมเฮานะครับ มีอยู่หกเจ็ดคนนะครับ ทีมผู้อื่นก็มีอยู่สองคนนะครับ <laughs> ยังบ่ทันได้มีผู้ใดมานะครับบ่รู้ว่าสิได้เตะหรือบ่ แต่ว่าถ้ามาค่ำก็ มีไฟอยู่นะครับ มีไฟแต่ว่ามันก็มันก็สิ เตะบ่ได้โดนปานใดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนถ้ามีคนมาก่อนครับ ว่าสิได้เตะหรือบ่เนาะ มุมเก่า บ่เห็นซ้ำบ่ โอ้ประตู
โอ้เจ็บเลย
ไทยเจ้าอะ
ไปไปไปแต่ว่าถ่ายไป
แต่ มายืนอยู่พี่
ไกลแล้ว
สอนเลยอ่ะสอนเลยสอนเลย ถ่ายถ่ายถ่าย
เอ้าบ่แก้เสื้อบ่ถึงยิงนะ เออแก้เสื้อบ่
ถ่ายถ่าย
ลุงกอบแล้ว
เดินมือกลางครับพี่
มี พี เอ อาร์ ด้วย
เปลี่ยนเปลี่ยนนะเปลี่ยนนะ ลงเตะเฮา
หำมานี่ตัวนะถือกล้องให้อ้ายเนี่ย เออ บอลไปใส่กันเยื่องตามเลยเด้อ อ่ะ บอลไปใส่กันเยื่องตามเลย
นี่เครียดด้วยเดียวกันเลย เอาเอา
กลางมุมีกลางมุมี อู้โทษโทษโทษ
เอ๊ะแล้วออกเลย ไม่เคลียร์ด้วยเดียวนึงออกเลย อะไร
วันที่พกเป็นตัวเลยวันที่พกนะเอามา
เอามีแข่งบ่มื้อนี้
บอกได้มาตีนเลย คือยิงสองลูกว่ะ
เคลียร์มากกว่าคนยิ่งเลย
เอาที่ยิงเข้าสองเลย
ทีมเรามันยังงงงงงอยู่ ไม่ว่าสมมติมีคนเลย
เห็นมาว่ะมาผมเนาะ โอ้ไทยอยู่อ่ะ ฮะ
เออ สูงสูง ไปจำนวน
ยิงก็ยิงยิงคอยแต่ว่า
โต๊ะ
ยิงคอย <laughs> นั่งติมคอลูกนี้นะ
เต็มคอได้อย่าง
ให้อีกว่าที่มาวะเกล เห็นนี่วะ
เพิ่นว่ากับเฮานี่แหละเพิ่นสิชวน คู่หยังวะ
อ๋อเบนบอก
เออ
มาผู้ใด นี่นะ
นี่คือบ่ทัน ไอ้เบน เป้
อ๋อ
มาฟอร์มทีมของเฮาแล้ว มันจังกันได้ เอาทีมว่ามาได้ดี
ออสเป็นตัววะ ออสเป็นตัววะ เอ้า มันมีชีวิตชีวาเลย เล่นบอลมุยอัตรสเลยมัน เงียบกริบ
เอาลุงเขาเพิ่นบ่มาไง
โอ้โห
ไอ้ลูกจะเป็นประตูเด้อวันนี้น่ะ
เฮ้ยมึงเร็วๆดิ เป็นเลย
โอ้ยเด็กน้อยมาเตะบอลนี่เซฟวินรถเนี่ย
การการเนาะ
นี่ ตาปิ้งไหมตายีรา ตาปิ้งดู เดี๋ยวมาทางนี้ นี่ ศิลปินผมยาวโมโยกบอลดูเลยว่า
เด้พอดีเลยที่มาเอาครบเลย
ยาวครบอ่ะ ขาดทีมเขาอ่ะ
ใส่ทำไมเลย ตอนนี้พี่เขาพี่พี่ก็ได้
ไอ้เด็กน้อยแล้ว ขาดไปเลย
นี่ มีอยู่สองคู่
เข้าตีน
อืมบอก รุ่นน้ำเนี่ยแหละ บริษัทนี่เธอเด้ใส่แต่คู่นี้
ชินเนาะ
เออ
เข้าไปใส่แต่คู่นี้ คู่อื่นขับ
เป็นยังพอ
มาตาอ่ะ มาไปหน่อย
โอ้โหนี่ขึ้นมาเลย มาเป็นสนามจัดก็ อืม
เอ้ย คันออกออกให้สุดไหม
เนี่ยเขาเคยอยู่ตรงนี้ ผมแกงดี อยู่ อยู่ไหนอยู่
มีบอกเขาเพื่อนบอก
เอาพี่
ไปแค่ถาม
ไปฝึกอาร์ตครับ
สามหน่วยครับ ครับเอาไว้สำนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับบ๊ายบายครับ